สวัสดีครับ ผมปลื้ม และนี่คือปลื้มอวดของ 2021 part 2 และถ้าคุณยังไม่ได้ดู part 1นะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลย
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนพัฒนาโลกรอบตัวได้ เราจึงไม่หยุดเรียนรู้ ทดลอง มองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเอาสิ่งที่เราเจอมาแบ่งปัน นี่แหละคือ Meplus
ต่อไปนะครับเป็นหมวดของความรู้และ ปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเครื่องมือ management นะครับ จากที่เราเคยใช้ monday.com เนี่ยตอนนี้เรามาใช้ Notion แล้วนะครับ Notion เนี่ยเป็นโปรแกรมออนไลน์ที่จัดระเบียบความรู้แล้วก็แบบจัดระเบียบชีวิตได้ดีมากๆเลย ผมจะไม่รีวิว Notion วันนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องไปนะครับ
ไปครับ
ที่เขาจะมาทำรายการเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือพวกนี้ในการจัดการชีวิตเนาะเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเรื่อง Notion เนี่ยเดี๋ยวให้ไปอธิบาย นอกจาก Notion แล้วเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ดีใจมากที่เปลี่ยนได้สักทีนะครับ คือแต่เดิมอ่ะผมอ่านหนังสือเป็นหนังสือแบบกระดาษกระดาษอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณปลายปี 2020 เนี่ยผมเพิ่งเริ่มเปลี่ยนมาอ่าน e-book หรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็คือโปรแกรม Kindle ซึ่งก็คือเราซื้อหนังสือจาก Amazon นะครับแล้วก็เอามาอ่านได้เลย คือถ้าเห็นเนี่ยหนังสือผมมันมีเยอะมากอยู่แล้วเนาะ แล้วแบบผมก็นั่งคิดว่าโหถ้าผมซื้อเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยมันต้องเสียพื้นที่อีกมากขนาดไหนในการเก็บหนังสือนะ พอเราเปลี่ยนมาอ่านเป็น e-book แทนนะครับ มันแก้ปัญหาเรื่องสถานที่ไปได้เยอะมากเลยนะครับ หนังสือที่อ่านผ่าน e-book ไปปีที่แล้วนะครับ ก็จะมี Seven Habits เวอร์ชันล่าสุดเลยนะ เฉลิมฉลองกี่ปีอะ30 ปีมั้ง ก็มีบทเพิ่มเติมนะครับ จากลูกของ Stephen Covey เนี่ยมาเขียนเพิ่มเติมให้ด้วย ใครที่อ่าน Seven Habits เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเวอร์ชันนี้ก็จะมีมุมมองจากคนรุ่นใหม่มาเสริมเพิ่มเติมนะ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่เอามาปรับใช้ได้ง่ายขึ้นมาก อีกเล่มหนึ่งที่อ่านก็คือ One Page Marketing One Page Marketing ก็อ่านเล่มกระดาษไปแล้ว แล้วก็พอทำ Maker Station เนี่ยก็แบบโอ้โห คล้ายๆกับผ่านศึกสงครามเยอะเนาะก็พอกลับมาอ่านอีกรอบนึงเนี่ยก็เลย get มากขึ้นว่าอ๋อที่เราทำไปมันผิดตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยก็สามารถทำให้เราปรับปรุงได้ง่ายขึ้น คือผมเชื่อว่าหนังสือนะครับตราบใดที่เรายังทำไม่ได้เหมือนที่หนังสือเขียนน่ะเราก็ถือว่ายังเหมือนยังรู้ไม่หมดอ่ะเพราะฉะนั้นการอ่านซ้ำเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับผม อีกเล่มหนึ่งที่ได้มีโอกาสอ่านแล้วชอบมากๆเลยก็คือ อันนี้เป็นแบบไอดอลเลยนะ ก็คือเล่มนี้นะเล่มนี้เนี่ยจริงๆผมซื้อมาเป็นกระดาษแล้วนะครับ แต่ผมซื้อในอีบุ๊กอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ Every Tool's a Hammer อันนี้เป็นหนังสือของ Adam Savage นะครับ เป็นหนังสือกึ่งๆแบบชีวประวัติบวกกับ Howto ปนๆกันน่ะก็สนุกดีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกเขาเป็นไอดอลผมเนี่ยผมก็เลยอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะครับ ก็สนุกมาก อีกเล่มหนึ่งที่อ่านจบนะครับใน Kindle ก็คือ Fab นะครับ เขียนโดยคุณนีลเกอร์ชันฟิลด์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ Bits and Atoms ของ MIT แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้เขาเรียกอะไร เป็นผู้ริเริ่มการทำ Fab Lab นะครับของโลก ก็เป็นหนังสือที่อ่านไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ว่าพอมันทำให้แบบเห็นภาพมากๆเลยว่าทำไม Maker Movement แล้วก็ Fab Lab มันถึงสำคัญกับโลกในอนาคต เรื่องเกี่ยวกับความรู้แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับก็ประมาณนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือเรื่องของเกมโดยเฉพาะบอร์ดเกมนะครับปีที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสสั่งบอร์ดเกมมาเนาะ เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Turing Tumble นะครับคือปกติที่บริษัทเราเนี่ยเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วเนาะเราตัดสินใจสั่งบอร์ดเกมนี้มาจากแดนไกลเลยนะครับเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากในการเอา ของที่จับต้องได้เนี่ยมาอธิบายว่าคอมพิวเตอร์มันทำงานยังไงก่อนที่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงดีกว่า นี่ข้างในก็จะมีบอร์ดมาให้นะครับ ขาตั้ง ในกล่องนะครับเขาก็จะมี Puzzle Book มาให้ใน Puzzle Book เนี่ยมันก็จะมีทั้งวิธีการเล่นด่านต่างๆแล้วก็ comic ที่เป็นเรื่องหลักๆของเกมในเกมนี้นะครับเราเล่นเป็น เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าอาเลียนะครับอาเลียเนี่ยเป็น Space Engineer นะครับซึ่งออกไปซ่อมจานดาวเทียมในอวกาศแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นยานของเธอเนี่ยตกลงบนดาวเอเลี่ยนบนดาวนี้เธอได้เจอกับหอคอยสูงอันนึงนะครับพอเธอเข้าไปข้างในเนี่ยเธอค้นพบว่า มันมีกระดานนี้อยู่เต็มไปหมดเลย เรื่องก็คือดาวนี้มันมีรังสีบางอย่างสูงมากนะครับจนเขาไม่สามารถสร้างคอมพิวเตอร์ที่ใช้ซิลิคอนได้เขาเลยต้องใช้กระดานนี้เป็นการคำนวณแบบคอมพิวเตอร์หน้าที่ของอาเลียหรือว่าเราก็คือซ่อมระบบคอมพิวเตอร์เพื่อให้ดาวดวงนี้สามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งในเกมเขาก็จะให้ลูกเหล็กมา2สีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับแล้วในแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมี outcome ที่เขาต้องการมาให้ว่าเขาต้องการให้คอมพิวเตอร์เนี้ยคำนวณออกมาแล้วให้ได้รหัสแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินสลับกันยังไงบ้าง โดยที่ในเกมนะครับเขาก็จะมีชิ้นส่วนให้เราเล่นหลายๆแบบมี The Ramp นะครับทำหน้าที่ลำเลียงลูกเหล็กไปทางซ้ายหรือทางขวา มี The Crossover ทำหน้าที่สลับด้านลูกเหล็กจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย มี The Bit นะครับตัวนี้เหมือนสวิตช์ที่จำตำแหน่งของตัวเองได้แล้วก็จะถูกสับเปลี่ยนทุกครั้งที่มีลูกเหล็กผ่าน แล้วก็มี The Gear Bit นะครับอันเนี้ย เป็นคล้ายๆสวิตช์แต่ว่าสามารถที่จะไปหมุนทำให้ gear bit อื่นๆเปลี่ยนพร้อมๆกันได้ และสุดท้ายก็คือมี Interceptor ตัวนี้จะเป็นตัวที่หยุดลูกเหล็กไม่ให้กลิ้งต่อไปฟังอย่างนี้แล้วอาจจะงงเนาะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยเราจะค่อยๆเข้าใจว่าที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับมันก็คือการสร้างคอมพิวเตอร์นั่นแหละแต่ละ part ที่เราใช้เนี่ยก็คือ Logic Gate ที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการคำนวณและ outcome ลูกเหล็กสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็คือเลข binary ความเจ๋งก็คือเกมนี้นะครับเขาเอาสิ่งที่เราจับต้องได้มองเห็นได้ มาอธิบายโลกดิจิทัลที่อาจจะเข้าใจยาก ส่วนตัวนะครับผมเป็นคนเชื่อในเรื่องของการเรียนรู้แบบมิติสัมพันธ์ กล่าวคือเราควรจะเข้าใจว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันมีมิติสัมพันธ์กันยังไง ตามชื่อนะกว้างยาวสูง แต่ที่สำคัญที่สุดและผมว่าที่ยากที่สุดในการทำความเข้าใจก็คือมิติเรื่องเวลา ของที่เป็นดิจิตอลหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันทำงานเร็วมากเสียจนบางทีเรา คิดไม่ออกว่ามัน work ยังไงไปเลย แต่การที่เรามาทำความเข้าใจผ่านการเล่นเกมเนี้ยมันชะลอเวลาแล้วมันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อกว่าที่สัญญาณจะมาผ่าน gate ต่างๆเนี่ยแล้วมันได้outcome แบบเนี้ยมัน work ยังไง เรามีเวลาที่จะปรับเปลี่ยนแต่ละ logic gate เรามีเวลาที่จะค่อยๆเรียนรู้ว่า logic ที่เราตั้งอ่ะ มัน work ยังไงแล้วมันไม่ work ยังไง และถ้าคุณเหมือนผมที่ตอนเด็กๆชอบเอาลูกเหล็กมาทำเป็นกลไกกลมกลิ้งต่างๆเนี่ยคุณจะเพลิดเพลินมากกับการเล่นเกมนี้ Turing Tumble นะครับเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ให้ความรู้ ไม่ใช่แค่ในแง่ของการทำงานของคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แต่ให้ความรู้ในแง่ของการออกแบบเกมด้วย คือมันเป็นเกมที่ simple เรียบง่าย แต่ว่าสนุกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเป็นไปได้หลายทางมากในการที่จะเล่นกับมัน เล่นซ้ำๆได้เล่นได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมโปรดปรานในปี 2021 หลายคนที่ติดตาม Meplus มานะครับ คงจะรู้ว่าผมปกติผมขับกระบะ สีดำคันหนึ่งที่ชื่อว่า Black Dragon นะครับ ปีนี้เนี่ยได้มีโอกาส เรียกว่าอะไรเดีย downgrade คือความจริงอ่ะผมคิดมานานแล้วว่ารถกระบะเนี่ยมันใช้น้ำมันดีเซลเนาะแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง PM 2.5 แล้วมันก็กินน้ำมัน แล้วมันก็เรียกว่า ไม่ค่อยดีกับโลกเท่าไหร่แล้วกัน ผมก็คิดมานานแล้วว่าผมจะแก้ปัญหาการ คมนาคมของผมยังไงดี ปีนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ผมขี่อยู่เนี้ยเป็นมอเตอร์ไซค์ Honda PCX ปี 2019 เป็นมอเตอร์ไซค์มือ 3 แล้วนะ <laughs> คือคันนี้เนี่ยซื้อต่อมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ คือผมคงเปรียบเทียบไม่ได้ว่าผมชอบ PCX เพราะอะไรนะครับ เพราะว่านี่เป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกของผม แต่ว่าผมเปรียบเทียบได้ว่าผมชอบมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถกระบะยังไง อันดับแรกเลยคือเรื่องการใช้น้ำมัน กระบะของผมเนี่ยผมขับอยู่ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร มอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ 42 กิโลเมตรต่อลิตร นั่นคือ 3 เท่ากว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดน้ำมันลงไปได้เยอะมาก แต่เดิมเนี่ยผมเคยเติมน้ำมันเดือนหนึ่งแบบ 4-5 พัน ทุกวันนี้เติมไม่ถึง 400 นะครับ แล้วก็เรื่องของความรวดเร็วในการเดินทาง อย่างที่รู้กันว่ามอเตอร์ไซค์มันก็สามารถซอกแซกได้เยอะกว่า แล้วก็เรื่องของการไม่ต้องหาที่จอดรถ รถกระบะเนี่ยเป็นอะไรที่หาที่จอดค่อนข้างยาก เพราะว่ามันใหญ่กว่าปกติเนาะ การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยทำให้การออกไปข้างนอกของผมอ่ะมัน pain น้อยลงแล้วกัน โอเค ผมรู้ว่าหลายๆคนจะบอกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นเนื้อหุ้มเหล็กมันไม่ปลอดภัย ผมเห็นด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ออกจากบ้านบ่อยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามขับขี่อย่างระวังที่สุดเท่าที่ทำได้ และนั่นนำมาถึงของโปรดชิ้นต่อไปของผม ก็คือหมวกกันน็อกนั่นเอง หมวกกันน็อกอันนี้นะครับเป็นหมวกกันน็อกรุ่น Spiker ของ Bilmola นะครับไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ตอนผมเห็นหมวกกันน็อกอันนี้ครั้งแรกนะผมปิ๊งมากเลย เพราะว่า <laughs> คุณเดาได้เลยใช่ไหม มันเป็นสีดำด้านนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือหมวกกันน็อกอันนี้มันใส่ค่อนข้างง่าย คือผมใส่แว่นนะครับ ผมใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้เพราะว่าผมต้องมานั่งถอดแว่นก่อนแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วค่อยใส่แว่นอีกทีหนึ่งหมวกกันน็อกอันนี้มันเป็นหมวกกันน็อกเขาเรียกว่าอะไรครึ่งใบนะครับ แต่ว่ามันมีส่วนคางที่ถอดออกได้ ซึ่งส่วนคางนี้ไม่ได้ทำการปกป้องอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะ มันมีเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันดูเป็นหมวกเต็มใบ อย่างนี้ นี่นะครับ อ้าวที่ผมชอบหมวกอันนี้มากเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพอผมเห็นการถอดคางออกมาได้แบบนี้ทำให้ผมเกิดไอเดียว่า ผมสามารถทำระบบกรองอากาศให้กับหมวกกันน็อกได้ไหมนะ โดยการที่เราจะแฮ็กสิ่งนี้นะครับ ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะ แต่ว่าพอเห็นหมวกนี้แล้วปิ๊งไอเดียนี้ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละ คือหมวกที่เราต้องการ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดที่ผมชอบในปี 2021 ที่ผ่านมา และทุกคนล่ะครับ ในปี 2021 ที่ผ่านมาถูกใจอะไรบ้าง อย่าลืมเอามาอวดกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะอ้อแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทดลองใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า Discord นะครับ หลายๆคนที่อยู่ในวงการเกมเนี่ยก็คงรู้จัก Discord เป็นอย่างดี เขาเอาไว้ stream เกมกันเนาะ แต่ผมรู้สึกว่า Discord เนี่ยมันค่อนข้างดีในแง่ของการเอามาคุยกันเป็น community เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะจอย Discord กับเรานะครับ ลิงก์อยู่ในคำบรรยายของวิดีโอนะครับ และเช่นเคยครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับปีนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ปีหน้า 2022 มาพัฒนาไปพร้อมๆกันที่นี่ Meplus ครับ